มรอยพระบาท ตามรอยพระบาททูลกระหม่อมอาจารย์เพื่อการศึกษา
สวัสดีครับ ทีมแพทย์มูลนิธิศิษย์นายร้อยตามรอยพระบาททูลกระหม่อมอาจารย์ ขอรายงานความคืบหน้าของโรค COVID-19 เป็นเหตุการณ์รอบโลกครับ ประจำวันที่ 23 กันยายน ข่าวเด่นในวันนี้นะครับสหรัฐอเมริกาครับขณะนี้มีคนตายจาก COVID-19 แล้วกว่า 200,000 คน เกินหลัก 200,000 เมื่อเร็วนี้เองนะครับแต่เที่ยวนี้ครับเกินหลัก 200,000 แล้วมีความสำคัญ เพราะว่ากำลังจะเข้าใกล้หน้าหนาว ขณะนี้มีการแพร่ระบาดด้วยจำนวนคนใน 1 วันลดลงครับแต่ยังไม่เป็นที่เพียงพอนะครับเพราะถ้าไม่ลดลงกว่านี้แล้วก็จะลำบากในหน้าหนาวจะมีการตายมากกว่านี้ครับต่อไปขอติดตามข่าวรายละเอียดนะครับวันนี้ครับทั้งโลกมีการระบาดด้วย COVID-19 มีคนเป็นแล้ว31ล้านกว่าคนนะครับ31,750,357 คนครับมีคนตายไปแล้วเกือบล้านคนครับ 974,027 คนครับการแพร่ระบาดในวันนี้นะครับคงที่มีแต่เพิ่มขึ้นเล็กน้อย การตายลดลงครับทีนี้มาดูครับว่าทั้งโลกนี้มีการแพร่ระบาดเป็นอย่างไรนะครับมาดูในพื้นที่แผนที่สีแดงครับเป็นการแสดงจำนวนเคสผู้ป่วยตั้งแต่แรกเริ่มจนถึงบัดนี้นะครับเป็นการเคสสะสมนะครับ สีแดงเข้มเป็นมากสีแดงอ่อนลงเป็นน้อยลงนะครับเพราะฉะนั้นจะเห็นว่าสีแดงเข้มเป็นทั้งทวีปอเมริกาในยุโรปมีบ้างเอเชียมีบ้างแอฟริกามีบ้างนะครับส่วนการแพร่ระบาดใน1วันครับมาดูแผนที่สีเหลืองครับ สีแดงเป็นการแพร่ระบาดอย่างรุนแรงสีส้มน้อยลงสีเหลืองน้อยลงไปอีกนะครับเพราะฉะนั้นการแพร่ระบาดในนี้เนี่ยดูจากการแพร่ระบาดใน1วันเทียบกับประชากร 100,000 คนนะครับเพราะฉะนั้นจะเห็นว่าทวีปอเมริกาทั้งทวีปครับสีแดง ที่เอเชียมีสีส้มบ้างนะครับยุโรปสีส้มบ้างสีแดงบ้างแอฟริกามีสีแดงบ้างสีส้มบ้างนะครับเพราะฉะนั้นขณะนี้ครับระบาดกระจายไปทั่วนะครับวันนี้ครับมีผู้ป่วยใหม่เพิ่มขึ้น 270,780 คนครับเกือบ 300,000 คนค่อนข้างมากครับนะครับทีนี้มาดูครับการแพร่ระบาดแต่ละพื้นที่นะครับมาดู 10 ประเทศแรกที่มีคนเป็นมากที่สุดนะครับ อันดับที่ 1สหรัฐอเมริกาครับมีคนเป็นแล้ว7ล้านคน เที่ยวนี้ครับสหรัฐอเมริกามีการแพร่ระบาด 35,000 คนใน 1 วันครับตัวเลขนี้ลดลงครับแต่เรียนให้ทราบแล้วเมื่อกี้นี้ว่ายังไม่เป็นที่น่าพอใจนะครับถึงแม้ลดลงขนาดนี้นะครับเพราะฉะนั้น indicator ต่างๆของสหรัฐอเมริกาวันนี้เนี่ยรัฐต่างๆที่เคยเป็นระบาดมากกว่านี้ระบาดลดลงนะครับ เดิมรัฐที่มีการระบาดใน 10,000 คนนะครับนี่ลดเหลือ แคลิฟอร์เนียนะครับเหลือ 2,000 คนเท็กซัสเหลือ 3,000 คนฟลอริดาเหลือ 2,000 คนจากเดิม 10,000 คนนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ภาพรวมสหรัฐอเมริกาดีขึ้น นะครับอันดับต่อไปครับอันดับที่2อินเดียครับ มีคนเป็นแล้ว5,600,000 คน อินเดียวันนี้ยังคงแพร่ระบาดอย่างรุนแรงครับ มีการแพร่ระบาด 80,000 คนใน 1 วัน เกือบถึง 100,000 คน เพราะฉะนั้นวันนี้อินเดียยังรุนแรงอยู่นะครับ มีการตายมากที่สุดในโลกใน 1 วันครับ 1,056 คนครับ เพราะฉะนั้นวันนี้อินเดียครับยังขาขึ้นยังไม่ลง เพราะฉะนั้นยังคงรุนแรงและระบาดเพิ่มขึ้น คอยติดตามกันต่อไปนะครับอันดับที่ 3 ครับบราซิลครับบราซิลมีคนเป็นแล้ว 450,000 คน ขออนุญาตครับ 4,500,000 คนนะครับ มีการแพร่ระบาดเท่าสหรัฐอเมริกาครับคือ 30,000 คนใน 1 วันครับ แต่ตัวเลขทั้งหมดของบราซิลวันนี้เริ่มชะลอตัวลงและเริ่มลดลงครับ ตัวเลขของบราซิลก็จะเห็นลดลงเรื่อยๆครับ อันนี้เป็นข่าวดีของบราซิลนะครับ อันดับที่ 4 ครับรัสเซีย รัสเซียเป็นอันดับหนึ่งของยุโรปครับในการที่มีการคนที่เป็นมากที่สุดนะครับ วันนี้รัสเซียเริ่มดีขึ้นแล้ว เดิมมีการแพร่ระบาด 10,000 คนใน 1 วัน วันนี้เหลือ 6,000 คนใน 1 วัน แต่ตัวเลขวันนี้บอกว่า กำลังมีการเพิ่มขึ้นหลังจากมีการลดลงแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นติดตามดูกันต่อไปครับว่ารัสเซียจะเพิ่มขึ้นหรือลดลงยังไงนะครับ อันดับที่ 5 ครับโคลัมเบีย โคลัมเบียเป็นอเมริกาใต้ อเมริกาใต้มีลักษณะ pattern ของเขาคือแพร่ระบาดอย่างรวดเร็วรุนแรง แล้วก็มาถึงจุดหนึ่งก็ควบคุมได้และก็ค่อยลดลง บางชาติลงเร็วบางชาติลงช้านะครับ ส่วนโคลัมเบียนี่ครับวันนี้เริ่มชะลอตัวลงและเริ่มลดลงแล้วลดลงอย่างช้าๆครับ เดิมมีการแพร่ระบาดใน 1 วันประมาณ 10,000 คน วันนี้เหลือ 7,000 กว่าคนครับนะครับ อันดับที่ 6 ครับเปรู เปรูก็เช่นเดียวกันครับเป็นอเมริกาใต้ แต่เปรู มีถึงจุดหนึ่งครับคุมได้อยู่ลงมาได้แป๊บเดียวขึ้นไปอีกนะครับ แต่วันนี้เปรูเริ่มทำท่าจะลงอย่างถาวรนะครับ คือชะลอตัวลงและลงมาแล้ว วันนี้การแพร่ระบาดเหลือเพียง 4,000 ถึง 5,000 คนใน 1 วันครับ อันดับที่ 7 ครับเม็กซิโก ลักษณะเดียวกันครับ แต่เม็กซิโกมีการแพร่ระบาดช้ากว่า สูงขึ้นช้า แล้ววันนี้ ชะลอตัวและกำลังลงอย่างช้าเช่นเดียวกันครับ วันนี้เม็กซิโกมีการแพร่ระบาด 2,900 คนใน 1 วันครับ อันดับที่ 8 ครับสเปน สเปนเป็นยุโรป ซึ่งเที่ยวแรกเที่ยวที่แล้วมีการตายมากเป็นมากนะครับ วันนี้ครับสเปนมีการแพร่ระบาดในรอบ 2 ซึ่งจำนวนตัวเลขเท่ากับคราวที่แล้วแล้วนะครับ แล้วก็มีการตายน้อยลงกว่าคราวที่แล้วเยอะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ครับสเปนยังมีการแพร่ระบาดในรอบ 2 และรุนแรงด้วยนะครับ วันนี้สเปนมีการแพร่ระบาด 10,000 กว่าคนใน 1 วันครับคอยติดตามกันต่อไปนะครับ อันดับที่ 9 ครับแอฟริกาใต้ เป็นแอฟริกาชาติเดียวครับที่แพร่ระบาดอย่างรวดเร็วรุนแรงครับ และขณะนี้คุมได้อยู่เป็นอย่างดีครับ แล้วก็คุมได้กำลังจะแตะพื้นแล้วด้วย วันนี้แอฟริกาใต้มีการแพร่ระบาดเหลือเพียง 1,300 กว่าคนใน 1 วันครับอันดับที่ 10 ครับอาร์เจนตินา แน่นอนครับ pattern ของอเมริกาใต้รวดเร็วและรุนแรงครับ มีการแพร่ระบาดใน 1,000 กว่าคน 10,000 คนใน 1 วันครับ เที่ยวนี้อาร์เจนตินาก็ยังคงขาขึ้นตลอดยังไม่ลง เพราะฉะนั้นวันนี้มีการแพร่ระบาด 12,000 คนใน 1 วันครับนะครับทีนี้มาดูครับยุโรปครับยุโรปวันนี้ทุกคนคงทราบว่าวันนี้ยุโรปมีวิกฤตการณ์ที่มีการแพร่ระบาดในรอบ 2 ทั่วยุโรปนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เมื่อกี้เสนอให้ยุโรปให้เห็นแล้วว่า 1 ภาพอันดับแรกคือรัสเซียรัสเซียเป็นแพร่ระบาดในรอบแรกยังทันลงไม่หมดนะครับส่วนประเทศอื่นครับลงกันหมดแล้วคุมได้แล้วแล้วมีการแพร่ระบาดในรอบ 2 ใหม่นะครับเมื่อกี้พูดถึงสเปนไปนะครับอันดับที่ 3 ของยุโรปวันนี้ก็คือฝรั่งเศสนะครับฝรั่งเศสก็เช่นเดียวกันครับมีการแพร่ระบาดลักษณะของยุโรปจะเหมือนกันคือ มีการแพร่ระบาดในรอบแรกคุมอยู่และขณะนี้มีการแพร่ระบาดเพิ่มขึ้นในรอบ2นะครับส่วนจะเป็นมากเป็นน้อยก็แล้วแต่ประเทศครับ สเปนเป็นมากฝรั่งเศสก็เป็นมากเช่นเดียวกันครับในรอบ2นี้ฝรั่งเศสมีการแพร่ระบาดอย่างรุนแรงนะครับแล้วก็เป็นมากกว่าเที่ยวที่แล้ว 2-3 เท่าด้วยซ้ำไปนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ครับฝรั่งเศสมีการแพร่ระบาดด้วยอัตรา 10,000 กว่าคนใน 1 วันครับก็รุนแรงพอๆกับสเปนนะครับติดตามกันต่อไปนะครับอันดับที่ 4 ครับอังกฤษที่อันดับที่ 4 ของยุโรปอังกฤษนะครับอังกฤษเช่นเดียวกันครับอังกฤษจะดีกว่าฝรั่งเศสที่ว่ามีการแพร่ระบาดในตัวเลข 4,000 กว่าคนใน 1 วันครับแต่อังกฤษมีการคาดการณ์มีการเดาจากตัวเลขใช้ค่า R มาดูก็พบว่าอีกไม่นานก็จะมีการแพร่ระบาดอย่างรุนแรงจึงได้มีมาตรการต่างๆครับ ยับยั้งนะครับจากน้อยไปหามากครับนะครับเพราะฉะนั้นอังกฤษเมื่อวานนี้เริ่มประกาศมาตรการนี้แล้วนะครับส่วนอันดับที่ 5 ที่ 6 นะครับอิตาลีเยอรมนีสองชาตินี้มีการคุมได้ดีครับ มีการคุมได้ มีการแพร่ระบาดไม่มากนักนะครับอิตาลีประมาณ 1,300 คนใน 1 วันครับเยอรมันก็ 1,600 คนใน 1 วันครับนะครับเพราะฉะนั้นขณะนี้ครับยุโรปคอยติดตามดูให้ดีครับว่าจะหยุดการระบาดในช่วงนี้กันได้ไหมนะครับทีนี้มาดูครับว่าได้มีการผมได้ list ถึง 10 ประเทศที่มีการแพร่ระบาดใน 1 วันมากที่สุดลดหลั่นลงมานะครับอันดับที่ 1 คืออินเดีย 2 บราซิล 3 สหรัฐอเมริกา 4 อาร์เจนตินา 5 สเปน 6 ฝรั่งเศส 7 โคลัมเบีย 8 รัสเซีย 9 อังกฤษ 10 อิรัก ซึ่งทั้งหมดนี้ก็แทบจะกล่าวทั้งหมดแล้วยกเว้นอิรักนะครับซึ่งเป็นตะวันออกกลางครับที่มีการแพร่ระบาดเพียง 4,700 คนใน 1 วันครับขึ้นอย่างช้าๆครับนะครับเพราะฉะนั้นมาดูต่อครับประเทศอีกประเทศหนึ่งที่น่าสนใจคืออิสราเอลครับอิสราเอลเที่ยวนี้มีการแพร่ระบาดในรอบ2นะครับและรุนแรงกว่ารอบแรกด้วยนะครับและเอาไม่อยู่ด้วยวันนี้อิสราเอลจึงประกาศ มาตรการเข้มข้นล็อกดาวน์ทั้งประเทศครับเริ่มดีขึ้นแล้วนะครับวันนี้เริ่มมีการ ลดตัวลงนะครับมีแพร่ระบาดเหลือเพียง 2,000 คนใน 1 วันครับ เพราะฉะนั้นการล็อกดาวน์ทั้งประเทศเป็นยาขนาดหนักนะครับแต่ก็ต้องแลกกับเศรษฐกิจซึ่งฟุบตัวลงนะครับต่อไปครับมาดูครับ เอเชียตะวันออกนะครับจีนเกาหลีใต้ญี่ปุ่นคุมได้เป็นอย่างดีครับจีนวันนี้เหลือเพียง6คนใน1วันครับญี่ปุ่นมีการแพร่ระบาดในรอบ2ครับเที่ยวนี้แล้วก็หนักกว่าเที่ยวที่แล้วคุมได้แล้วนะครับเหลือเพียง298คนใน1วันครับเกาหลีใต้ก็เช่นเดียวกันครับวันนี้คุมได้แล้วเหลือเพียง61คนใน1วันครับส่วนอาเซียนครับประเทศที่น่า จับตามอง3ประเทศครับอินโดนีเซียฟิลิปปินส์และเมียนมาครับฟิลิปปินส์ เป็นประเทศที่เคยคุมอยู่และพอมีการแพร่ระบาดปลดการล็อกดาวน์ครับแพร่ระบาดอย่างรวดเร็ววันนี้ฟิลิปปินส์เริ่มคุมอยู่แล้วเริ่มลงมาแล้วนะครับวันนี้มีการแพร่ระบาดเพียง 1,600 คนใน1วันครับส่วนอินโดนีเซียครับมีการแพร่ระบาดเพิ่มขึ้นอย่างช้าๆเรื่อยๆยังอยู่ในขาขึ้นตลอดครับมีการแพร่ระบาดประมาณด้วยตัวเลขของอินโดนีเซียนะครับวันนี้มีการแพร่ระบาด 4,000 คนใน1วันครับเพราะฉะนั้นอินโดนีเซียยังอยู่ในขาขึ้นก็จะเห็นภาพสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับส่วนเมียนมาครับวันนี้เมียนมามีการแพร่ระบาดอย่างรุนแรงและรวดเร็ววันนี้มีการแพร่ระบาด592 คนใน1วันครับลดน้อยกว่าวันก่อนนิดหน่อยนะครับเพราะฉะนั้นพม่าครับจับตามองดูให้ดีครับเพราะใกล้ประเทศไทย แล้ววันนี้พม่าก็คุมเข้มโดยการล็อกดาวน์เมืองใหญ่ๆนะครับอันนี้ก็คอยติดตามอย่างใกล้ชิดนะครับที่มาดูครับ สิงคโปร์มาเลเซียไทยเวียดนามคุมได้เป็นอย่างดีครับเวียดนามมีการแพร่ระบาดในรอบ2เที่ยวนี้แล้วไปแล้วนะครับและวันนี้เวียดนามทำได้เป็นอย่างดีครับ ไม่มีการแพร่ระบาดในประเทศเวียดนามแล้วในวันนี้นะครับเพราะฉะนั้นขณะนี้ก็ ทั้ง สิงคโปร์เวียดนามไทยมาเลเซียคุมได้เป็นอย่างดีครับส่วนออสเตรเลียและนิวซีแลนด์ครับออสเตรเลียมีการแพร่ระบาดในรอบ2เช่นเดียวกันครับคล้ายๆกับเวียดนามครับหนักคล้ายๆกันนะครับแล้วก็คุมไม่อยู่ จึงต้องล็อกดาวน์ขนาดใหญ่จึงวันนี้คุมอยู่แล้วนะครับวันนี้ออสเตรเลียจึงมีการแพร่ระบาดเหลือเพียง30คนใน1วันครับส่วนนิวซีแลนด์คุมอยู่แล้วไม่มีการแพร่ระบาดในนิวซีแลนด์ครับนะครับทีนี้มาดูข่าวที่น่าสนใจครับข่าวที่น่าสนใจในวันนี้คือข่าวของสหรัฐอเมริกาซึ่งมีคนตายถึงหลัก 200,000 คนแล้วนะครับหลัก 200,000 คนนี้เนี่ยถ้ามาพิจารณากันนะครับเมื่อข่าวที่แล้วข่าวระบาดในตอนเดือนมีนาคมเมษายนตอนที่ยังอยู่ในหลักหมื่นนะครับท่านฟาวซี่นี่แหละก็ ได้ประกาศร่วมกับท่านแพทย์หญิงบริกส์นะครับว่าถ้าไม่หยุดเที่ยวนี้เนี่ยคนก็จะตายถึง 200,000 คนใน1เดือนเพราะฉะนั้น ขณะ ในช่วงนั้นก็ได้มีการล็อกดาวน์นะครับแล้วก็ทำสำเร็จครับการระบาดเหลือเพียงไม่ถึง 200,000 คนนะครับไม่ตายไม่ถึง 200,000 คนเหลือเพียง 65,000 คนนะครับซึ่งทำให้ท่านประธานาธิบดีทรัมป์ใช้เป็นตัวเลขที่คุยอยู่ตลอดเวลาก็ว่าทำสำเร็จในช่วงนั้นนะครับตอนนี้มาถึง 200,000 จริงๆในวันนี้นะครับ 200,000 จริงในวันนี้ก็คือจะเข้าช่วงในหน้าหนาวในเร็วๆนี้แล้วก็การแพร่ระบาดของสหรัฐอเมริกาครับในช่วงนี้นะครับ หลังจากที่มีปลดการล็อกดาวน์มีการแพร่ระบาดมากขึ้นนะครับมากขึ้นกว่าเดิมนะครับจนถึงตัวเลขถึง 70,000 คนใน 1 วันนะครับแต่วันนี้ลดลงมาแล้วเหลือ 30,000 ถึง 40,000 คนต่อ 1 วันนะครับแต่ท่านนายแพทย์ฟาวซีบอกว่ายังไม่เป็นที่พอใจครับเพราะว่าต้นทุนตอนนี้ต้องดีเพราะว่าการจะผ่านหน้าหนาวไปได้ต้องเจออุปสรรคหลายด้านครับนะครับเพราะว่าอาจจะมีการระบาดมากขึ้นในหน้าหนาวเพราะอะไรครับเพราะว่าหน้าหนาวนี้เนี่ยไวรัสชอบแล้วก็คนอยู่ในบ้านคนไม่ออกไปนอกบ้านก็จะติดกันได้ง่ายขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นครับท่านนายแพทย์ฟาวซี่จึงบอกว่าจำเป็นครับตัวเลข 30,000 ถึง 40,000 ไม่พอต้องให้ลดลงกว่านี้นะครับแล้วก็ ท่านนายแพทย์ปีเตอร์โฮเทสครับจาก Baylor College of Medicine นะครับ ท่านก็บอกว่าเราอาจจะเจอฤดูใบไม้ร่วงมรณะนะครับเพราะถ้าขณะนี้เหตุการณ์จะเป็นอย่างนี้นะครับโดยที่ประชาชนอเมริกันนี้เนี่ยยังไม่ช่วยกันนะครับผู้นำของเขายังไม่สามารถทำให้คนอเมริกันร่วมแรงร่วมใจกันเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน ยังคงแบ่งเป็นค่ายการเมืองนะครับไม่ส่งเสริมให้ช่วยกันป้องกันง่ายๆคือสวมหน้ากากอนามัยล้างมือเว้นระยะห่างนะครับก็จะคุมไม่อยู่ครับนะครับท่านนายแพทย์ฟาวซี่ก็กล่าวต่ออีกว่าจริงๆแล้วเนี่ยการคุมได้เนี่ยง่ายๆเลยนะครับก็คือการ ทางวิทยาศาสตร์ก็พิสูจน์มาแล้วนะครับว่าการป้องกันโดยการสวมหน้ากากอนามัยล้างมือบ่อยๆนะครับเว้นระยะห่างตัวนี้แหละเป็นตัวป้องกันได้อย่างเต็มที่ดีเยี่ยมพอๆกับใช้วัคซีนเลยนะครับแล้วก็ทำไม่ยากด้วยนะครับซึ่งต้องให้ผู้นำประเทศนี้เนี่ยใช้หลักการทางวิทยาศาสตร์มากกว่าที่ใช้หลักทางการเมืองครับนะครับก็คอยติดตามกันต่อไปครับว่าสหรัฐอเมริกาจะจบลงได้อย่างไรนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับจากทีมแพทย์มูลนิธิศิษย์นายร้อยตามรอยพระบาททูลกระหม่อมอาจารย์ถ้าท่านชอบกดไลค์กดแชร์ Subscribe ถ้าท่านมีความเห็นคุณอยากให้เราทราบด้วยครับสวัสดีครับ